คุณทักษิณชินวัตรบอกขอโทษชาวมุสลิม 18 ปีที่ตากใบ ถามว่าบิ๊กป้อมจะชดเชยชดใช้เหตุการณ์นี้อย่างไร อัยการยื่นฟ้องคุณชวนหมิ่นประมาทคดีจากเดิมของคุณทักษิณชินวัตร คดีนี้ใกล้หมดอายุความแล้วอัยการฟ้องก่อนจะหมดอายุความ 3 วันเท่านั้นครับ เอาเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับข่าวคุณทักษิณชินวัตรออกมาในกลุ่มแคร์ประจำสัปดาห์บอกขอโทษชาวมุสลิม 18 ปีที่ตากใบ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นปัญหาซับซ้อนในขณะนั้นเองพลเอกประวิตรหรือบิ๊กป้อมในวันนี้เป็นผบ.ทบ.อยู่คุณทักษิณก็เลยถามว่าบิ๊กป้อมเนี่ยในฐานะที่มีส่วนร่วมในฐานะที่มีส่วนกับเหตุการณ์บางจุดบางอย่างดูในเนื้อข่าวนะว่ามีส่วนเกี่ยวกับอะไรบ้าง จะชดเชยชดใช้เหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับฟังคุณทักษิณพูดนะครับ คุณทักษิณนี่นะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีก็ยังพูดคุยกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ละครั้งใน Care Talk Care Clubhouse ครั้งที่ 45 แล้วตอนหนึ่งก็บอกว่าเหตุการณ์ที่ตากใบนี่นะฮะ บอกว่าการครบรอบ 18 ปีเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับเหตุการณ์นั้น ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับผู้สูญเสียเมื่อ 18 ปีที่แล้วในช่วงรอมฎอน ตนเนี่ยกำลังตีกอล์ฟและก็ได้รับรายงานว่ามีการไปล้อมโรงพักตำรวจอยู่นานสุดท้ายก็มีเจ้าหน้าที่ ไปใช้น้ำฉีดจนมีผู้เสียชีวิต นะครับหลังจากนั้นก็มีการสลายการชุมนุมและจับตัวผู้ชุมนุมไป ตนก็รู้ว่ามีการจับแต่ไม่รู้ว่าจับไปไหนไม่มีใครมารายงาน เหตุการณ์วันนั้นนะครับแต่ทราบมาทีหลังว่ามีการตายเกิดขึ้น และยังมีการลำเลียงผู้ต้องหา นะ ที่นำไป นะซ้อนกัน นะเอาไปซ้อนกันนะผู้ต้องหาไปวางซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกัน จนเกิดอากาศขาดอากาศหายใจครับ เรื่องนี้ตนไม่รู้ว่าทำวิธีนี้จากนั้นก็ถูกเกลียดชังจากชาวมุสลิมที่นั่น แต่ก็มาทราบอีกทีว่าพวกเขาเนี่ยก็ทราบว่ามีการกระทำของทหารที่ฝ่ายที่ไม่เอาคุณทักษิณเองเหมือนกัน เหมือนกับ ไปก่อเหตุ ให้มันเกิดการปะทุขึ้นมาในช่วงที่ตัวเองบริหารงานซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าใครสั่งการแค่รู้ว่ามีการบุกเอาคนที่ชุมชนแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่รู้นะครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าไม่ได้สั่งการแต่ตนในตอนนั้นก็เป็นนายกรัฐมนตรี นี่ก็ต้องถือว่าเป็นการปล่อยปละละเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจนะฮะ เรื่องถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วนายกต้องรู้เหตุการณ์ความรุนแรงขนาดนี้ ซึ่งยอมรับขอโทษกันวันนี้ก็ถือว่าถูกแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเป็นนายกต้องขอโทษพี่น้องชาวมุสลิมก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดอย่างแรงกับการลำเลียงผู้ต้องหา ในลักษณะซ้อนกันจนขาดอากาศหายใจ ซึ่งคุณทักษิณอ้างว่าเป็นฝีมือของทหารฝ่ายที่ไม่เอาคุณทักษิณนะครับไปทำอย่างนั้นแต่คุณทักษิณก็ ผิดเหมือนกันที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นนายกในเวลานั้นและไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายทักษิณยังกล่าวอีกว่าการแถลงการของกลุ่ม BRN กับการ ล้างเผ่าพันธุ์ ว่าเรื่องเผ่าพันธุ์ไม่มีหรอกนะครับเรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของการลำเลียงผู้ต้องหาในค่ายทหารที่ผิดหลัก การผิดทุกอย่างนายกเองก็ไม่สามารถสั่งการได้ขนาดนั้น และตนเองเนี่ยมองว่า BRN ที่มาแถลงนั้นเป็นการพูดเอาหล่อพวกนี้ ตนไม่ได้ไปพบนะครับคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าส่วนเรื่องการชดเชยผู้สูญเสียนั้น ตนอยากให้ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในเวลานี้เลย นะครับในตอนนั้นเนี่ย ประวิตรเป็นผบ.ทบ.นะครับ ให้ไปถามว่าจะชดเชยอะไร เพราะมันเป็นหน้าที่เขาตอนนี้ตนไม่ได้เป็นอะไรแล้ว วันที่เสียหายมันก็อยู่ในมือของทหารและคนที่มาพูดกับตนตอนเจอที่เยอรมนี ที่เป็นสันติบาลมาเลเซียนั้นเขารู้ว่ามีคนพร้อมจะล้มตัวเอง หมายความว่าล้มคุณทักษิณเนี่ยนะครับสันติบาลมาเลเซียมาบอกจนมีกปปส.เกิดขึ้นในระยะหลัง ตนก็ยอมรับว่าเรื่องเหตุการณ์ใต้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้การเมืองนำ นะครับถ้ายังใช้ทหารอยู่คงไม่มีประโยชน์นายฐานใหญ่ไม่เห็นไปนอนไปกินกับชาวบ้านเลย นะครับตนต่างหากที่ไปนอนในค่ายทหารตนไปหมดนะไม่ได้กลัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น นะครับ ก็เป็นความ ไม่สบายใจทั้งของชาวบ้านและก็ของทุกฝ่ายนะครับที่เกิดเหตุการณ์สลายการชุมนุมจนกระทั่งว่ามีการบาดเจ็บล้มตายมีการจับผู้ต้องหา มีการนำผู้ต้องหาลำเลียงไปโดยใช้การซ้อนกันทับกัน เกิดอากาศหายใจ เสียชีวิต ความผิดนี่ก็ต้องตกอยู่กับ นายกโดยตรงเลยครับในเวลานั้นที่ไม่ทราบเหตุการณ์ แล้วพอทราบแล้วทำไมไม่สอบในทีหลังทำไมไม่เอาผิดทีหลัง ทั้งที่เวลานั้นเนี่ยทหารก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าเวลานี้นะฮะ ทหารยังต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีนะครับในการเข้าไปเลือกในการเข้าไปตัดสินใจผบ.ทบ.แต่ละคนแต่ละฝ่าย ในเวลานั้นนะครับ จะมาอ้างพลเอกประวิตรอย่างเดียวก็ไม่ถูก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม คนที่เป็นผบ.ทบ.ก็ควรจะรู้เรื่องนี้ด้วย จริงๆคนที่จับมือกันรับผิดชอบก็คงจะเป็นคุณทักษิณกับคุณประวิตรนั่นแหละครับ เกาะเกี่ยวมีอำนาจด้วยกันมาแต่งตั้งกันมาอยู่กินสนิทสนมด้วยกันมา จนวันหนึ่งเส้นทางทางการเมืองมันเปลี่ยนไป และไม่แน่ว่ากำลังจะมาบรรจบกันมีการดีลกันระหว่างทักษิณกับบิ๊กป้อมด้วยหรือไม่ นะครับ นี่คือความไม่สบายใจที่เกิดขึ้น 18 ปีผ่านไปแล้วความเจ็บปวดนี้เชื่อว่ายังคงอยู่และก็ไม่หายไปไหน นะครับแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวและพื้นที่ที่ได้รับการสูญเสียแบบนี้ด้วยนะครับ ดูอัยการยื่นฟ้องคุณชวน นะครับคดีจากเดิมของคุณทักษิณชินวัตรเขามีเรื่องค้างคากันอยู่นะครับ อัยการก็เลยยื่นฟ้องหมิ่นประมาทนะครับนี่เป็นนโยบายที่ค้างจากคุณทักษิณอยู่นะ เกี่ยวกับนโยบายชายแดนใต้ที่ผิดพลาดนะครับมีการหมิ่นประมาทเรื่องนโยบายชายแดนใต้ที่ผิดพลาดกันอยู่คดีนี้ใกล้หมดอายุความแล้วอัยการฟ้องก่อนจะหมดอายุความ3วันเท่านั้นครับ26 ตุลาคมที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ถนนเจริญกรุงผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาพนักงานอัยการได้นำตัวนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภามายื่นฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา จากกรณี 28 ตุลาคม 2555 นายชวนได้เคยปราศัยถึงนโยบายจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งสมัยนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีบอกว่ามีความผิดพลาดครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนสน.วัดพระยาไกร ส่งสำนวนความเห็น นะครับสมควรฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทในการโฆษณาและไม่ฟ้องในความผิดตามพรบคอมให้พนักงานอัยการวันที่ 20 ตุลาคม 2565 ครับ ซึ่งคดีหมดอายุความในวันที่ 28 นะตุลาคม 2565 ด้านนายราเมศ รัตนชเวงโฆษกประชาธิปัตย์ระบุใน Facebook ว่าอย่าให้คดีขาดอายุความกับหลักการที่มั่นคงกับคนชื่อชวนหลีกภัย ทักษิณชินวัตรได้มอบอำนาจให้ทนายความแจ้งความดำเนินคดีนายชวนหลีกภัยจากเหตุการณ์วันที่ 28 ตุลาคมปี 55 ครั้งที่นายชวนหลีกภัยได้ไปบรรยายในโรงเรียนการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งได้พูดถึงกระบวนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้เมื่อครั้งนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเกิดความผิดพลาด นายทักษิณได้มอบอำนาจนะครับ นายทักษิณได้มอบอำนาจ ให้แจ้งความฐานหมิ่นประมาทและพรบคอมพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้อง เฉพาะข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพนักงานสอบสวนได้นัด หมายในเวลาซึ่งมีเวลาไม่ตรงกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนกระทั่งคดีได้เงียบหายไปทุกฝ่ายก็คิดว่ายุติไปแล้วแต่ปรากฏว่าคดีดังกล่าวยังไม่ยุติครับ พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องส่งสำนวนให้พนักงานอัยการและก็พนักงานอัยการก็เห็นควรจะสั่งฟ้องเช่นกัน ผมจึงได้ติดต่อพนักงานสอบสวนว่าคดีนี้จะหมดอายุความในวันที่ 28 ตุลาคม 65 ไม่ใช่เหรอ ให้พนักงานอัยการในวันที่ 25 ตุลาคมเพื่อนำส่งพนักงานอัยการนะครับเพื่อส่งตัวฟ้องศาลเวลาที่เหลืออีก3วันจะหมดอายุความนะครับคดีนี้อายุความคือ10 ปีนะ ความหมายคือคดีนี้จะยุติด้วยเหตุผลหมดอายุความคือ 28 ตุลาคมและจะไม่สามารถดำเนินคดีกับนายชวนหลีกภัยได้อีกต่อไป ผมได้รับโทรศัพท์จากท่านชวนหลีกภัยให้สอบถามเรื่องคดีนี้สาระสำคัญหลักการที่ท่านได้ย้ำชัดก็คือราเมศ อย่าให้คดีขาดอายุความองค์กรตำรวจองค์กรอัยการนี่หล่อมากนะองค์กรตำรวจองค์กรอัยการจะเสียหายได้ ต้องยึดหลักและเคารพในกฎหมายทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน พร้อมสู้คดี จึงเป็นที่มาของในวันที่ 25 ตุลาคม 65 ที่ท่านชวนให้ผมในฐานะทนายความประสานทุกฝ่ายเพื่อเข้าพบพนักงานอัยการส่งตัวฟ้องศาลพิมพ์ลายนิ้วมือเดินทางไปพบอัยการและไปที่ศาลกรุงเทพใต้เพื่อให้พนักงานอัยการได้นำตัวไปฟ้องต่อศาลและทำการประกันตัว3 วันที่จะขาดอายุความมีคนแนะนำว่าให้ดึงเวลาเพื่อให้ขาดอายุความจะได้จบ ท่านชวนหลีกภัยไม่เลือกเส้นทางดังกล่าวยังคงยึดมั่นในหลักการความถูกต้อง เป็นตัวอย่างในการเคารพกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ในส่วนของเนื้อหาคดีความขออนุญาตไม่กล่าวถึงงานนี้รับประกันน่าติดตามชมไม่น้อยกว่าคดียุบพรรคและคดีทุจริตจำนำข้าวเพราะข้อเท็จจริงทั้งหมดในสมัยรัฐบาลทักษิณไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ ที่กรือเซะเหตุการณ์ที่ตากใบเหตุการณ์ที่3จังหวัดชายแดนใต้เหตุการณ์จากการปราบปรามยาเสพติดจะถูกยกขึ้นมานะคือเวลาเขาต่อสู้คดีกัน เขาก็จะสามารถขอเบิกความขอเบิกพยานหลักฐานอื่นๆได้เพิ่มเติมซึ่งมันจะเป็นความจริงที่ปรากฏต่อสังคมเพิ่มเติมได้อีกนะครับ นะจะถูกยกขึ้นมาชำแหละอีกรอบหนึ่งผ่านคดีนี้อย่างแน่นอนนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580